สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ภูมิใจนำเสนอ องค์ความรู้ด้านการเกษตร ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เรื่องการปลูกหอมแบ่งของนายสมหมายแยกงูเหลือม
สวัสดีครับ ผมนายสมัยแยกเหลือมนะครับ เป็นประธานศพกนะครับเครือข่ายนะครับ ซึ่งมีที่ตั้งแปลงอยู่ที่หมู่ 14 นะครับ ของตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีอาชีพหลักในการปลูกหอมแบ่งนะครับ
จุดเริ่มต้นของการเริ่มปลูกหอมแบ่ง
เราจะไม่สามารถที่จะทำนาในเชิงเดี่ยวได้นะครับเรื่องกับเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเสร็จจากการทำนาแล้ว เราก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะก็เริ่มกันตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนะครับปลูก พอกินไว้ก่อนนะครับ ต่อมาก็เริ่มพัฒนาเป็นการขายนะครับ จากนั้นก็ปรับพื้นที่อะไรต่างๆ อย่างคนที่เขามีพื้นที่อยู่แล้วก็สบายหน่อยนะครับ ไม่ต้องมาปรับพื้นที่เหมือนอย่างพวกผมนะครับ ผมต้องซื้อ ที่ดินแล้วก็มาปรับนะครับ ก็ ใช้ดินเยอะพอสมควรนะครับ ที่ประมาณ2 ไร่นี่ก็ผมหมดไป ประมาณ 200 กว่าเที่ยวนะครับรถ6 ล้อที่จะมาปรับพื้นที่ในการปลูกหอมแบ่ง แต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าหอมแบ่งนั้นเวลามีราคานะครับ ก็ เป็นราคาเป็น100 บาทขึ้นไปก็มีนะครับก็ได้ แต่บางครั้งก็หอมเข้าตลาดเยอะนะครับ มันก็ราคามันก็ลดลง มันก็ตามตลาดเนาะเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดราคาให้มัน อยู่ในระดับนั้นระดับนี้ได้ ขาดทุนเราก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าไม่มีอาชีพอย่างอื่น แล้วก็มันเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ มีงานให้คนในชุมชนได้ทำด้วยนะครับ อย่างตอนปลูกนี้เราก็จ้างแรงงานเข้ามาปลูก คนสูงอายุหน่อยเราก็ให้ตัดหัวพันธุ์นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ คนที่สามารถที่ออกมาทำ มาปลูกได้เราก็จ้างเป็นแรงงานปลูก จากนั้นก็จะ มาถึงตอนเก็บเกี่ยว อย่างตอนเก็บเกี่ยวอย่างนี้ เราก็ใช้แรงงานเดิมนะครับ แรงงานที่ปลูกเข้ามาถอน แล้วก็แรงงานที่เคยตัดหัวพันธุ์นะครับเราก็ให้เขาไป ปรับแต่งนะครับ จะเอาใบที่เหลืองใบที่แก่ออกไป
การเก็บเกี่ยวหอมแบ่ง
ก็ถ้าอากาศ อย่างอากาศเย็นนะครับ มันก็ใช้จริงๆก็ 45 วันนะครับ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ แต่ถ้าลงว่าเป็นช่วง ช่วงหน้าแรงๆอะไรที่ว่าอากาศร้อนจัดๆนะครับก็ประมาณ 50-60 วันครับก็สามารถเก็บเกี่ยวได้
การใช้พันธุ์หอมแบ่งเพื่อปลูก
อายุเขาประมาณสัก60 วันขึ้นไป 65-70 วันนะครับก็สามารถที่จะนำไปเป็นพันธุ์ปลูกได้อีก แต่การใช้พันธุ์ตรงนั้นเราต้อง เว้นระยะครับประมาณ1 อาทิตย์นะครับถอนขึ้นไปประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็ กลับมาปลูกใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
การป้องกันโรคและแมลงในหอมแบ่ง
โรคแมลงก็แต่ก่อนเนาะก็จะเป็นพวกหนอนกระทู้อะไรต่างๆพวกนั้นเราไม่ต้องใช้สารเคมีเราก็ใช้ เดินดูว่าเขาลงตรงกอไหนบ้างอะไรไหนบ้างตรงนี้เราก็สามารถเก็บใส่ถุงพลาสติกไม่ต้องไปฆ่าเขาแล้วครับตรงนั้นเก็บทั้งใบทั้งตัวหนอนใส่ถุงพลาสติก มัดปากถุงแล้วก็วางเอาไว้เดี๋ยวเขาก็ตายนะครับแต่จะมามีปัญหาไอ้หนอนแมลงวันครับหนอนแมลงวันตัวมันเล็ก
เออ
เมื่อเข้าไปแล้วเขาเข้าเวลาเขาวางไข่เขาจะวางจากข้างนอกนะอย่างใบหอมตั้งอยู่อย่างนี้เขาจะวางไข่ข้างนอก เมื่อเป็นตัวอ่อนออกมาเนี่ยเขาไม่ออกมาข้างนอกล่ะเขาจะ เข้าไปข้างในเลยเวลาการ กัดทำลายของเขาเขาจะกัดกินเฉพาะข้างใน ส่วนข้างนอกจะเป็นเกราะของเขาอย่างดีครับ
แล้วเราจัดการยังไงคะ
ตรงนี้ก็เราต้องดูว่า แปลงของเราเริ่ม ใบเริ่มเหลืองใบเริ่มตกไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็ช่วยในด้านสารเคมีอะไรมาช่วยบ้างแต่ก็ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ต้องเห็นใจคนบริโภคด้วยนะแต่เห็นใจแต่คนปลูกก็ไม่ได้ตรงนี้
อืม
การใช้สารชีวพันธุ์ในการดูแลหอมแบ่ง
ตอนที่ทำกันเริ่มแรกๆจริงๆนะก็มีไอ้ บิวเลียนี่ก็จะเป็นพวก จัดพวก ราอะไรต่างๆนะครับพวกไตโคโรมานี่ก็จะ ใช้มาฆ่า แต่มันก็ได้ระยะหนึ่งเนาะมันได้ระยะหนึ่ง
เหมือนถ้าเป็นวิวเลียก็กำจัดได้แค่พวกหนอนถูกไหมคะ
บิวเลียมันก็ กำจัดได้ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า
อืม แต่ว่าถ้าเป็นแมลงวันที่มันอยู่ข้างในปล้องมันก็จะถูกห่อหุ้มไว้ฉีดไปก็ไม่โดนตัวเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่โดนตรงนี้ไม่โดน
อืม
เราก็ต้องป้องกันว่า บางทีเราเคยฉีดสารป้องกันแมลงสักครั้งหนึ่ง ถึงประมาณสัก15 วันหรือไงเราก็จะฉีดอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อ ไม่ให้เขามารบกวนในแปลง
แต่
แต่ถ้าเข้าแต่เขาเข้าไปในหลอดหอมแล้วเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย
เทคนิคในการปลูกหอมแบ่งให้ได้ผลผลิต
ตรงนี้ถ้าเราไปปลูกในแปลงเดี่ยวๆอยู่คนเดียวอย่างนี้โอกาสเสี่ยงมันสูงเนาะ เพราะว่าถ้าเราปลูกรวมกลุ่มกันอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันอย่างนี้คนนู้นก็ป้องกันตรงนี้ก็ป้องกันมันจะช่วยได้เยอะ แต่ถ้าไปปลูกคนเดียวๆอย่างนี้โดนลุมแน่ครับ
อืม
อืม
มันไม่สามารถที่จะ คุ้มครอง ตัวเองได้ทั้งหมดต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ
แต่จากประสบการณ์เราก็คือทำให้เราสามารถ รับมือกับโรคแมลงต่างๆแล้วก็วิธีการดูแลรักษา
ครับ
เขาได้ค่อนข้างดีอยู่ใช่ไหมคะ
การตลาดของหอมแบ่ง
ด้านการตลาดมันก็ ทุกวันนี้ก็จะมี คนหลายกลุ่มคนเนาะจากคนจากนอกพื้นที่และในพื้นที่ว่า จะมารับซื้อ ถึงที่บ้านเลยเราก็เพียงแต่เก็บเกี่ยวผลผลิตให้เขาแต่ทุกวันนี้พ่อค้าคนกลางเขาเป็นคนกำหนดนะว่า
อืม อืม อืม
คุณลุงถอนประมาณ100 200 300อะไรประมาณนี้นะครับ
ราคาปัจจุบันนี้ลุงสมหมายขายได้กิโลกรัมละกี่บาทคะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่50-60 บาทต่อกิโลกรัมแต่เราก็ไม่สามารถที่ว่าจะมีสินค้าป้อนตลาดได้ตลอดเพราะว่า
อืม
ไปติดในช่วงของการทำนา
ถ้าราคาหอมแบ่งตกต่ำ
บางคนปลูกเยอะๆก็ต้องปล่อยนะก็ต้องปล่อยให้มัน ไถทิ้งคาแปลงไปก็มีนะครับผมก็เคยไถทิ้งคาแปลงไป เยอะ แต่เวลาประสบความสำเร็จได้ราคาสูงๆแล้วก็มีโอกาสได้เหมือนกัน
เรามีการแปรรูปไหมคะ แบบ
การแปรรูป
เห็น
ไม่
อย่างโซนพระพุทธเขามีการแปรรูปทำผักส้มผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นเอาหอมไปทำได้ด้วย
อันนี้ไม่ทางนี้ยังไม่มีการแปรรูปนะครับไม่มีการแปรรูปใช้ ขายเป็นหอมสดอย่างเดียวแล้วก็ไว้เก็บไว้พันแค่นั้นเอง ยังไม่พัฒนาถึงว่าเป็นแปรรูปเป็นอย่างอื่นนะครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติหวังว่าคลิปความรู้เรื่องการผลิตหอมแบ่งนี้จะเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจปลูกหอมแบ่งนะคะ